สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ SharkGamerThailand กันนะครับ เราจะมาเล่น Kena Bridge of Spirits กันเลย ต่อจาก อี พี ที่สิบหกนะครับ หมาย อี พี ที่สิบเจ็ด ตามหาของชิ้นที่สอง และปีศาจร้าย ธนูที่ไม่อาจมีใครปราบได้ อือหือ ทุบพิฆาตมัน ดูมันยิงพื้นสิครับมันยิงข่มเราหรือนี่ เฮ้ยโอ้โหโดนไปสี่นัดหนึ่งนัดหนึ่งก่อนเลย hunter นักฆ่าเหรอ ได้ข่าวว่าเจ้าเป็นนักฆ่าเฮ้ย มันมีลงด้วยเรายิงให้ช็อตปุ๊บมันไงนี่เลยนะครับ เฮ้ย เกือบแล้วไหมล่ะ เฮ้ยมันไปไหนมันไปไหนเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย มา อือเกือบแล้วไหมล่ะ อือ headshot ไปสิเฮ้ยพอ headshot ปุ๊บมันจะลงมาว่ะ เฮ้ย อือโดนไปสิ headshot ไปอีกหนึ่งที เฮ้ยอือหลบหลังต้นไม้ได้เนี่ย อะไร เฮ้ย เฮ้ยอือ เฮ้ย อันตรายครับท่าน อือโอ้โห เกิดแล้วไหมล่ะพี่เจียวต้องพุ่งบาเรียเข้าไปฮะ อือ เฮ้ย ผมพุ่งมาเร็วมาก อันตราย อันตรายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหมอบอีกแล้ว เฮ้ยอืมทุบก่อนไป อะไร เจ้าทำอะไรนะ เจ้าทำอะไรนะ เฮ้ยมันจะไปไหน อือเกือบแล้วไหมล่ะเฮ้ยอือเฮ้ยเอามาสองทีว่ะ อันตรายจัดเฮ้ยมันจะยิง เฮ้ยอือ อ๋อขอเลือดหน่อยครับ เดี๋ยวปราบ hunter ตัวนี้ได้อือ เวลาหลบหลีกเหรออืออยู่แค่นี้มันก็ยิงไม่โดนแล้ว อือ มันหลบเร็วเหลือเกิน อือ อะไร อย่างนี้เจ้าก็ยังโดนอยู่นะ เฮ้ย อืมกระโดดเข้าบาเรียครับ โอ้โห มันหลบได้ว่ะ เราต้องอยู่ใกล้ๆมันหน่อยละ อือหือเฮ้ยมันล่วงมันล่วงมันล่วง มันล่วงมันล่วงเราต้องตามครับตอนนี้ ไอ้โปฮันเตอร์ไลท์อือเกือบไหมล่ะ เกือบแล้วไหมล่ะเฮ้ยมันหายไปไหนมันหายไปไหนเฮ้ยอือ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห อะไรกระเด็นเลยสิ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย กระโดดเข้าบาเรียยังทัน ใช่ไหมล่ะท่านผู้ชมเฮ้ยมันล่วงมันล่วงมัน มันล่วงแล้วครับท่าน อ่ะเอาไอ้นี่ไปติดซะ อือโดนไปทีสิ อือไม่โดนเนาะ เอายังไงยังไงชาร์จชาร์จ เขาเรียกว่าชาร์จ เฮ้ย อือ เฮ้ยโห เฮ้ย มันจะไปไหน อือหือ headshot ก่อน ข้าไม่ให้เจ้าทำอะไรโง่ๆนะ โอ้โห เฮ้ย อือหือ headshot ไปก่อน โอ้โหเหลือนัดเดียว นัดสุดท้าย ขอเน้นๆขอเน้นๆ ขอเน้นๆ เฮ้ย ไม่โดนว่ะโอ้โห แต่เวลายิงของเรามันเร็วกว่านะครับ เสียใจด้วย ที่เจ้ามาเจอข้า เจ้าต้องไปสู่สุคติแล้วนะ ถึงเจ้าจะเป็นวิญญาณชั่วร้ายแต่ข้าเชื่อว่าเจ้ามีความดีอยู่ในตัว นี่สินะ ของชิ้นที่สอง ของโทชิน่ะ พลังแรงกล้าได้ส่งมาถึงข้าแล้ว ขอบใจเจ้ามากนะจงไปสู่สุคติซะ โอเคครับ ผืนป่าสงบสุขกันเลยทีเดียว ได้ถ้วยด้วยครับความเสียใจของโทชิ หมอ ถือมาดีอยู่ครับนั่งสมาธิก่อนเลย นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอเคครับทำบทสวดเรียบร้อยแล้วเป็นต่อเลยงานนี้ ถือว่าได้ เอช พี ด้วยครับ มา คีน่าผู้นั่งสมาธิ นักปราชญ์ แห่งผู้ล่วงรู้ ฮ่าไปไหนต่อครับเนี่ยโหมันช่างไกลอะไรอย่างนี้ ผมขอหาจุดวาร์ปด่วนเลย โหจุดวาร์ปก็อยู่ตรงนั้นละ โอเค ปั๊บ อืม เราไปทางนี้ได้ไหมเนี่ย นี่ไงจุดวาร์ปโอเคอย่างน้อยมันก็ยังมีจนตรงนี้นะครับ มา วาร์ปไปที่ใกล้เลย จะได้ไม่ต้องใช้เวลานานครับ คีน่าผู้ส่งผู้นำส่งดวงวิญญาณนะครับ ตอนนี้ก็ต้องตามหาของทั้งสามอย่างของโทชิกันนะครับ ในการจะไปเข้าหาโทชิอีกครั้งหนึ่ง คีน่าพร้อมเผชิญหน้าโทชิอีกครั้งหรือไม่ พลังเราจะห่างกันหรือไม่ เรามาดูกันครับ อืมกลับเข้าเมืองนี้ก็จะมีเพลงสันติสุขนะครับ เพลงแห่งเลื่อนลือ ทำให้เราสุขอยู่แป๊บเดียวครับ <laughs> แล้วพอเข้าเขตปุ๊บ เพลงเปลี่ยนเลยครับท่าน นี่อะไรกันครับเนี่ย วอเออร์พาส ศึกนี้นะเป็นศึกเดือดครับ ต้นซากุระ ทำไมมันชมพูดำขนาดนั้นล่ะ ที่นี่สินะ ที่เขาเรียกกัน ก็เป็นสิ่งที่ความมืดครอบคลุมอยู่ อือหือ อันนี้คือแม่น้ำสะอาดปะเนี่ย โอ้แม่น้ำมันแบบลงไปตายแน่นอนอ่ะ เราต้องหาทางก่อน อืม นี่เหรอ มอ เราต้องยิงไหม เราต้องยิงครบสามอัน โอเค พอยิงปุ๊บ monster มาเลย monster มาเลยครับท่าน หรือว่า หรือว่ามันให้เรายิงแบบยังไง มา อ๋อโอเคโอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วอันนี้มันเปิดไม่ได้ ต้องยิงอันซ้ายก่อนผมจะดูดาวครับดาวมีอยู่ข้างบน โอเคทีเนี้ยได้แน่ยิงอันซ้ายก่อนหนึ่งครั้งแล้วยิงขวา อีกหนึ่งครั้งแล้วค่อยยิงตรงกลางครับ เนี่ยแหละมันเป็นทริคที่มันบอกเราใช่ไหมอือ ระฆังดังกันเลยทีเดียว ไป ข้ามบาเรีย ข้ามประตูมิติครับ อือหือ วาร์ปมาเลยทีนี้ วาร์ปมาทางไหนวะเนี่ย แล้วผมจะกลับได้ไหมเนี่ย โอ้ไปทางนี้ มีท้ายเราไปอยู่นะครับ ไป คิน่า เราต้องรีบไปนะ อือ อะไรครับน่ะ ดอกไม้มัน บานอยู่แล้วมันหุบทำไม อือหือ เฮ้ย เฮ้ยทำไรน่ะ ผมไม่ค่อยอยากกระโดดหลบเลยครับ เดี๋ยวตก อือโอ้โห อะไรวะเนี่ย อือก็เพิ่งเห็นเหมือนกันแหละ ไป จัดการสล็อต อือรอ บาเรียไม่ถึงครับท่าน เลยต้องยิงเอา มันไง มันมีตัวดึงเราด้วย นี่มันบอกเส้นทางที่เราจะไปข้างหน้าเหรอ ดูครับเราจะไปรอดไหมอะแล้วทางนี้ไปไหนอะ ไปไปทางนี้ก่อนแล้วกัน มีท้ายเราไปเราต้องไป อืม เรียบร้อยครับท่าน เรียบร้อยแล้ว ไม่ ไม่ได้หรอก เราต้องไปทางนู้นก่อนแล้วกัน เขามันคงกระโดดไปไม่ถึงอยู่แล้วล่ะไป ตรงนี้มาทางไหนนะ อืม ต้องเข้าใจมันนิดนึงละ โอเค เราต้องรีบวับไปวับมาแน่เลยอะ อืมเนาะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้าอยู่ไหนวะเนี่ย อือหือ เฮ้ยอะไรมันเฮ้ยมันต้องเร็วขนาดนั้นเลยเว้ย อืมแปลว่า เราต้องผ่านมิติสามรอบโอเค เราต้องผ่านมิติสามรอบนะครับ ก่อนอื่นก้อนนี้ก่อนเลย ไป แล้วก็ข้าม เอามาก้อนนี้ โอเคแล้วก็ข้าม เออไปก้อนนี้ โอเค แล้วก็ข้าม แล้วก็หาจุดนั้นเราเรารีบไปเร็ว รีบไปรีบไป นี่ไปครับท่าน อือหือ มาโอเค ขึ้นมาอย่างสวยงาม แต่ตรงนี้สิ ปีศาจมันย่อมเป็นผลของความเร็ว ไม่ใช่สิความเร็วสิ ต้องเป็นผลของปีศาจ วะ อันนี้มันต้องเป็นพวกปีศาจแน่นอนครับ มันรอเรามาใช่ไหมนั่นไง หืมแล้วดวงจิตมันช่างร้ายแรงเลยขนาดนั้น ข้าต้องรู้สิอือหือ เฮ้ยมีใครยิงข้างบนด้วย จัดมันก่อนเลย เฮ้ยโหยตัวนี้ ตัววิญญาณเมื่อมาอีกแล้ว เราต้องเอาดวงจิตดีเข้าล่างมันก่อนครับ มันถึงจะเห็นเราเฮ้ยเราถึงจะเห็นมันและโจมตีมันโดน เห็นไหมล่ะ โอ้โหเละไหม เละไหม อืมเก็บสองครับท่าน ไปรถทำหน้าที่หน่อย สวยงาม คืนสันติสุขให้ผืนป่าและก็ธรรมชาติ อ๋อมันมีประตูให้เราเหยียบอีกละ อืม ในตอนแรกมันมีให้เรายิงตรงนี้นะ เมื่อกี้เห็นประตูเหยียบตรงไหนนะตรงนั้นเหรอโอเค ไป เดี๋ยวเขาว่าไงกันน่ะ ทีนี้ผมต้องเรียนไงครับทีนี้ อืมไม่ใช่ พอไม่ใช่ปุ๊บ monster ก็จะมานะครับอืม มีโยกหลบ อืมมีโยกหลบ มีโยกหลบเหรอ อืม อ่ะมันมีมันมีดาวอยู่ตรงนั้นอะ แต่ตรงนี้มันคืออะไรผมขอดูก่อน อืมมีตรงนี้อีกโอเค เริ่มเข้าใจได้นิดนึงละ มาเร็ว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  ตรงนั้นเหรอ อืมไม่ได้ครับท่าน ผมว่าเราต้องหาของอีกอย่างหนึ่ง เฮ้ย ไม่โดนนะท่าน อืม โอ้โหไม่โดน อะไรกัน อืม ขอกระโดดตีแล้วกันทีนี้ ไปเอาหินมานี่เอาหินมานี่ ไม่ใช่ไม่ใช่มาไว้มาวางไว้ตรงนี้รถ โอเครถมาวางยัง วางเร็ว เดี๋ยวจะ เกิดกระโดดขึ้นไปข้างบนครับ มา นี่ไงอันที่สามอันนั้นอันที่สี่โอ้โหใช่เลย โอเค อันขวาหนึ่ง อันนั้นสองเหรอ บอกอันนี้สาม สามอันนั้นสอง อันนี้ก็หนึ่งเนี่ยหรอ ถ้าอันนี้หนึ่งนี่ใช่เลยนะครับ ใช่เลยโอเค รู้ละ นี่มันต้องมีสลับกันแบบนี้ เรียบร้อย มา ประตูบาเรียเปิดแล้วครับท่าน ไปกันต่อเลย อือหือว้ามาทางไหนอีกเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนกันนะ ไปกันเลย อืมมาให้เราลงไปจริงเหรอแล้วทางนั้นมันให้เราขึ้นไปไหน เราเช็คก่อน ผมขอเช็คก่อนนะครับ อืมมี มันมีท้ายเราขึ้นเนาะ แต่ไม่มีทางไป ไหลขึ้นมาทำเพื่อเพื่อ เฮ้ย อืม ทางนั้นเป็นทางทางเนี้ยถ้าเราลงไปปุ๊บมันลื่นเลยนะ มันต้องมีอะไรตรงนั้นสิ ต้องโยนไปดีๆครับ เนาะ ลองดู เฮ้ย ได้ว่ะ ได้ว่ะ ไปเลย เฮ้ย เอา <laughs> เกิดอะไรขึ้นอุตส่าห์สร้างทางมาอย่างดี เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบโดดสิ เฮ้ย มาแล้ว อือว้าไปเลย อือหือ โอ้โห มาได้ไงครับเนี่ย วาร์ปไปวาร์ปมาสงงหมดแล้ว ตกลงประตูไหนมันทางกลับหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เอ๊ะแล้วมันจะไปทางไหน น่าแปลกนะ อ๋ออาจจะเป็นไปได้ นี่ไง ก็พุ่งไปอีกโอเค เรียบร้อย โหก็จะมาถึงนี่ได้ ไม่ใช่เล่นเลยนะครับ อะไรครับเนี่ย เมื่อกี้มีดอกไม้เพิ่มรังแล้วด้วยรถขอระฆังสิเรียบร้อยขอเรียกมันออกมา เดี๋ยววิญญาณร้ายออกมา วิญญาณสีม่วงนะครับไป เดินตามไปครับท่าน มันจะพาเราไปหาต้นตอ และหน้ากากทั้งหมดก็อยู่นี่แล้วสินะ ของชิ้นสุดท้าย ของโทชิ ที่เราต้องมาเอา เราจะไปเจอวิญญาณนั่นเองโหมันมาอย่างเท่ครับ ถือทวนซะด้วย อืมมีเคาะระฆังเรียครับ นี่มันซามูไรยุคไหนเนี่ย แต่ไม่น่าใช่ซามูไรครับถือทวนขาดนี้ โห อย่างเท่อะ มาจากยุคไหนเนี่ย วอยเออร์ อืม เฮ้ยใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น ใจเย็นวัยรุ่น เฮ้ยมันกระโดดข้ามมาเลยว่ะ อืม มันกระโดดข้ามมาเลยว่ะ อืม เฮ้ยอืม เฮ้ยโหมันหนีไปไกลเหลือเกินเฮ้ยแต่เราก็ยังตามไปได้ว่ะ อืมโหเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน เฮ้ยอันตรายเนี่ยอันตรายเนี่ย อันตรายเนี่ย อืมมันหมอบลงมาดิอืม อืมระยะไกลก็ไม่หวานงานนี้ อืม เฮ้ย โอ้โหโดน ไม่ได้สิ อะไรจะวิ่งมาทำไม เฮ้ย อือหือ ยังไงกันล่ะทีนี้ ยังไงกันล่ะครับทีนี้ ยังไงกันล่ะ อือหือเฮ้ย อันตรายแล้วอันตราย อันตราย อือหือเกือบ เกือบ เกือบ เฮ้ยอือหือ เฮ้ยนักดวงนักดวง ขอเลื่อนหน่อยครับ อือหือ อือหือเกือบโดน เกือบโดน เอานี่ไปกิน มันสามารถโจมตีโอ้โหโว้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  โว้โว้ อันตรายเนี่ย เฮ้ยอือหือ เฮ้ย อือหือ อือหือ โอ้โหเข้ามา เข้ามา อือต้องโจมตีมาระยะไกลซะละ เฮ้ย อือโอ้โหโดนเรื่อยๆแหละ อันนี้โอ้โหโดนโดนหนัก เฮ้ย ยังไงนะครับทีนี้ เฮ้ย อืม อืมอืม เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปก่อน เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เข้าไปก่อน อืมเรียบร้อยครับ headshot จบไหมล่ะ ถึงก็ต้องคุกเข่ากันเลยนะ ส่งของชื่อชิ้นสุดท้ายมา แล้วเจ้าจงไปสู่สุคติซะ อืม สวยงามครับท่าน โหสวยงามมากเลย มา ได้ของทั้งสามอย่างครบแล้วครับ อือ เดี๋ยวนั่งสมาธิก่อนเลย ได้ถ้วยนะครับความรักของโท ของโทชินะครับ อือ ม สวยงามครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ การนั่งสมาธิของคีน่าก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ และเราก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตาม SharkGamerThailand กันด้วยนะครับ ขอจบ อี พี ที่สิบเจ็ดไปเพียงเท่านี้ มาต่อ อี พี ที่สิบแปด ผมว่า อี พี ที่สิบแปด จะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับ ฝากตาม SharkGamerThailand ด้วยครับ ผมครับ